และสำหรับทุกคนที่รอคอย The Cream นะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ วางจำหน่ายแล้วนะคะ เราได้รับในแบรนด์ของมาดามหลุยคือเอกสิทธิ์ที่จะใช้บัวหิมะในสูตรแบบนี้ และเราก็จดทะเบียนทั่วโลกแล้ว เราใช้เรื่องของสูตรของโบราณนะคะ มาผสมกับเทคโนโลยีของสมัยนี้ เพื่อที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยได้เห็นผลได้เร็วที่สุดนะคะ Snow Lotus The Cream เนี่ยหลุยเรียกว่าเป็น Intensive Revitalization นะคะ ช่วยบำรุงผิวทุกมิติ Deep เข้าไปใน layer ของผิว โดยที่ใช้บัวหิมะ แล้วเป็นสารสกัดจากธรรมชาติหมดทุกอย่าง even กลิ่นก็เป็นกลิ่นธรรมชาติ เวลาใช้เนี่ยจะรู้สึกได้เลยอะค่ะ เขาก็จะมีอีกสารอันนึงเนี่ยนะคะ ที่มันจะเหมือนกับเคลือบผิวบางๆ ผิวเราจะรู้สึกว่ามันชุ่มชื่น มันไม่เหนียวเลยอะมันซึมเร็วมาก เจ็ดวันหน้ามันจะรู้สึกว่ามันตึงขึ้นมาชุ่มชื้น ผิวหนังเนี่ยจะไม่อักเสบแพ้หรือว่าแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะลดลงเยอะ ผิวแน่นขึ้นมากๆเลยค่ะ สารสกัดทั้งหลายเนี่ยเข้าไปบำรุงผิวได้ เรื่องของฝ้า เรื่องของกระการอักเสบ ผิวไม่เด้ง ผิวหมองคล้ำ มี Derma Cleara เป็นสารสกัดที่ได้รับใบอนุญาตเลยนะคะ จากเกาหลีก็จะทำควบคู่ไปกับบัวหิมะ ก็คือลดการอักเสบ เราแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยเรื่องนี้ จุดเด่นอันที่สองนะคะ เป็นสารสกัดที่เพิ่งคิดค้นแล้วก็ใหม่มากใน Skin Technology ชื่อว่า Delentigo เป็นเซลล์ต้นอ่อนทานตะวันจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อลดจุดด่างดำกระแล้วก็ฝ้าค่ะ วิตามิน บี สาม ไนอาซินาไมด์ก็จะช่วยเรื่องของปรับเซลล์ผิว แล้วก็ทำให้ผิวหนังเราแข็งแรงขึ้นนะคะ และหลุยขอแนะนำนะคะ ใช้ทั้งสองอันคู่กันเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่านะคะ